อ่า อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว น้องพร้อมก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ สวยมากๆเลย เนี่ย น้องพินก็ สวยมากๆเลย ทายซิว่า น้องพินจะได้กี่คะแนน
สิบคะแนน
สิบคะแนน น้องพร้อมได้กี่คะแนน
สิบคะแนน
สิบคะแนน คำตอบที่ถูกต้องคือ ไม่ได้คะแนนเลย แต่ว่าปะปาอ้ายมากๆเลย คือแปลว่า
ได้ ได้แล้วเขาได้คะแนนเขาได้คะแนน
<laughs> คือผมจะไม่ให้คะแนนเลย
ทำไมอ่ะ
นะครับ จะไม่ให้คะแนนเลย เพราะว่าสวยที่สุดอยู่แล้ว ไม่มี มีสิบอยู่แล้ว พระพร้อมซื้อเต้ามา
ทำไมทำไมทำไมไม่ให้คะแนนอ่ะ
ให้สิบอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องให้ไง ไม่มีเก้า อยากพร้อมอยากได้เก้าไหม
เขาอยาก ได้สิบ
ใช่ ทุกคนก็อยากได้สิบใช่ไหม อืม แล้วทุกคนก็ตั้งใจ ต้องน้องพร้อมตั้งใจไหมครับ
ตั้ง
ตั้งใจ เพราะฉะนั้นน้องพร้อมควรได้สิบไหม
ได้
ป้าปาให้สิบทุกครั้งไหม
ไม่ให้
ให้สิบทุกครั้งเลย
ให้เสียบทุกครั้งเลย
ป้าปา ไม่ ไม่ต้องเอาคะแนน เพราะมันคือพัฒนาการ อันนี้คือรูปที่ สวยมากนะครับ คือ อะไรนะครับ อันเนี้ยสิ่งที่เราเห็น คือเส้นต่างๆนะ คือเส้นต่างๆ แต่ สิ่งที่เราไม่เห็นคือ อยู่ในนี้ นะครับ คือพัฒนาการของเขานะครับ สมองจะถูกเชื่อม ระบบประสาทจะถูกเชื่อมกับมือ เนี่ย มือเล็กๆอ่ะ ที่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ ไม่เคยทำสิ่งที่แปลกๆใหม่ๆ ลองทำดูทีละอย่างสองอย่างอย่างเงี้ย น้องแพรพินก็ไม่เคยทำแบบนี้ อันเนี้ย มันมีคุณค่าแล้วก็มันสวยมากกว่ารูปที่เราเห็นอยู่ อย่างกล้ามเนื้อมือเนี่ย กล้ามเนื้อมือใช่ไหม
กล้ามเนื้อมันแข็งแรง
แข็งแรงเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย น้องพินก็ ฝึก ระบายสีอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยต่างหากคือความงามที่แท้จริง ไม่ใช่รูปภาพนี้นะ แล้วก็ไม่มีคะแนนมากำหนดด้วย มันคือพัฒนาการ เพราะฉะนั้นทุกวิชาใน PB powerbrain นะครับ ไม่มีคะแนน มีแต่พัฒนาการ ไม่มีคอร์สนะครับ เพราะเรา ปรับไปแต่ละคน อย่างเช่น อ่ะ ดู อันนี้รูปของน้องพร้อมใช่ไหม กับน้องพิน ใคร สุดใครดีกว่า อืม ใครดีกว่า เทียบกันไม่ได้ เพราะว่าคนละคน คนละความคิด คนละวัย คนละแบบ ดูมือเรานะครับ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วก้อย เราต้องหาจุดเด่นให้เจอนะครับ ในการพัฒนาแต่ละด้าน ในการพัฒนาแต่ละคน เพราะฉะนั้นเอามาเทียบกันไม่ได้ อย่างคนนี้เราก็จะพัฒนาไปอีกแบบนึง อย่างคนนี้เขาไม่ได้ชอบแบบนี้ เราก็ต้องพัฒนาไปอีกแบบนึง เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเทียบกันได้ แล้วก็เนี่ยวันเนี้ยผมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุอุปกรณ์เนี่ยไม่กี่สิบบาทเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาของเราไง คือตั้งใจไว้เลยนะครับ ว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะสอนอะไรลูก คือหนึ่งอย่างนะ อย่างที่สองคือ ต้องไม่อารมณ์เสียนะครับ เวลามันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ มันก็จะมีหงุดหงิดอะไรบ้าง <laughs> ต้องไม่อารมณ์เสีย เราต้องไม่อารมณ์เสีย อดทนให้ได้หนึ่งชั่วโมงเนี่ย พอเราเสร็จแล้วเราก็จะได้ผลงานแบบนี้ออกมา นี่คือที่เราเห็น และที่เราไม่เห็นก็คือพัฒนาการในสมองของเขานะครับ ก็จะแชร์เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่แบบมาเรียนที่ PB powerbrain ไม่ได้เนี่ย อยู่ที่บ้านจะทำยังไง ก็ทำอย่างเงี้ย ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่คือเราต้องจ่ายราคาที่แพงกว่าที่เราไปจ้างคนอื่นไง คืออะไร คือเราก็ต้องจ่ายด้วยเวลาตัวเอง ก็ต้องมานั่ง นั่งให้ ให้เวลากับลูก แต่ผมก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ถ้าเกิดใครที่มีลูกแล้วสามารถให้เวลากับลูกได้วันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมว่าคุ้มค่า เพราะเพื่อนๆได้พัฒนาการลูกๆ แล้วก็ได้ใช้เวลากับลูกๆด้วย โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ